สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยพามากินตำบักหุ่งจ้านี่ขั้นตอนเก็บผักจ้านี่ ผักไส้จ้าผักเกษตรไปกี่ไปเก็บผักเกษตรมาจ้า ก็มาเก็บผักไส้ไปกิน หืม กำลังงามมาจากผักไส้ จ้าผักอีตูก็มี มีครบทุกอย่างจ้าอยู่นี่ โอ้แต่เก่าไปหา ขอจ้าเก็บเอาบ้านให้เจ้าจ้า อันนี้คือปลูกเองเลยพี่จ้า สองอันสามอันแล้วก็พึ่งมาจ้า นี่ก็เป็นผักหอมจ้า จ้า เอ้ยก็จะไปเก็บผักต่อพวกบักเขือบักแข้งนี่จ้ามัน จับกล่องลำบากจ้า จ้านั่นก็สิตามไปตอนกินได้แล้วจ้า เอามามิด
สวัสดีจ้ากินตำมะฮุ่งน้ำกันเด้อจ้าเมื่อนี่ หนูน้อยซื้อมาฝากแต่โรงเรียนได้นี่
หลังสอบจ้าเลิกเว้นจักหน่อย
คืออยากว่าสั่นเพิ่นว่าบ่บ่ซื้ออันขนมเลยว่าสั่น นี่ฮั่นละปรุงอยู่เดินี่ อันนี้ซื้อมานี่จ้าเมื่อนี่บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าตำมะฮุ่งก็ตำให้เบิ่งหลายเที่ยแล้ว
อืม จ้า ต้มเส้นกับเฮ็ดละจ้าเฮ็ดให้เบิ่งเรียบร้อยหมดแล้วก็เลยมากินจ้ามื้อนี้
เมื่อนี้เจอโอกาส
อืม
กินอย่างเดียวเลย
<coughs> โอ๊ย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามากินกันจ้ามาขั้นตอนกินแล้ว เพิ่งเลิกจากโรงเรียนจ้าได้เห็นร้านเปิดใหม่ข้างโรงเรียนก็เลยซื้อมาจ้าลองเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บจ้า โอ้ยมีแบนออกแล้วแบนออกแล้ว
เอา
อ๋อมันคือสลัดจ้ะ
มันมาปุ๊บ
จ้าโอ้ต้องวางแยกเรียบร้อยจ้าทางพุ่นเลย
โอ้น้ำปลาอันนี้
นี่คุบไปเลยตอนนี้
เมียน
จ้าแม่ก็ลองไปซื้อ เบิ่งจ้าว่าแซ่บบ่แซ่บ ก็มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยจ้า ทั้งสอบแล้วจ้านี่
แซ่บสำเฮาต้มเองบ่วะเฮาแซ่บกลัววะ
อันนี้คนสังเกตว่าสามมือขึ้นหลังมีบ่ค่อยลงนะแม่คลิป เรื่องได้เตรียมอ่านหนังสือสอบจ้าก็เลยบ่ได้ลงบัดนี้เลยได้เมื่อยจ้าที่สอบที่ก็เลย ซื้อมากินเอาจ้า
อืมก็แซ่บอยู่ ใส่บ่นี่
มื้ออื่นน่าจะ บ่
เนาะแม่มักแม่ว่าพอดีแล้วนะ
หยัง มื้ออื่นน่าจะเฮ็ดเองจ้ามื้ออื่น
ฟังมาดียัง
อืมโอเคแล้วมีแม่
แซ่บแล้วแซ่บอยู่
แซ่บ
บ่แซ่บเจ้าก็บ่เฮ็ดขายคือว่าเนาะ
อืม เอาร้านเปิดใหม่ได้ไหมอีว่าว่าแซ่บไปเลย
อืมนัวอยู่
นี่จ้าแนวเนยมักจ้าให้น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มเส้น
เจ้าใส่โครงไก่คือกันกับเฮาแหละ
หัวไชเท้าจ้ะ อืม แซ่บค่ะ ไม่จะกินแนวอุ่นก่อนจ้ะ
ไว้ก่อน แม่กินตำบักหุ่งก่อน
กินตำหุ่งก่อนมันสิเผ็ดเด้กินเผ็ดกับหอนบ่เข้ากันมันจะสิให้ จ้ะ
แม่ชิมตำหุ่งก่อน
นี่เขาเอิ้นเลือดมันมายินแล้ว
เอาข้างนอกตักมัน
มันบ่เนี่ย เอิ้นเลือดมันมันตับเนาะเนาะ
อืม เลือด
ตอนแรกคือว่ามันตับจ้ะซอยไปมันเลือดไปสั่นมันวะ
เคี้ยวกรอบ
อืม มาจ้ามากินกัน อ้ายไปใส่อะไรแม่ไงมีเสียงรถมา
จัก ชวนกับไอ้หนูว่าสิมาถ่ายคลิปนี่บ่ฮู้จังได๋
อืม อันจะว่าอายว่าไม่กินน้ำจ้ะ โอ้ นี่จ้ะถั่วงอกยังในมักจ้ะยังมันผักยังในมักทุกอย่างจ้ะ อืม อืม
แพ้แม่เด้อตำหุ่งมาสิ <laughs> เปรี้ยว
สลัดบ่แม่น ชมพลอ่ะ
จาง
บอก
อืม
จะสร้างเพชรได้น่ะ
เปรี้ยวแห้ง แล้วก็จาง
บอก
อืม
ว่ารวมๆเลย
ชิมเบิ่ง
บ่แซ่บบ่
สีใส่ได้อยู่อืม โอ้จะว่าวิจารณ์ มันจางก็คือ จางแห้งแล้วก็เปรี้ยว
ตำหุ่งเอ้ย อันนี้แซ่บเด้อจ้าต้มเส้น
แม่นอันนี้แซ่บอยู่พานอยู่
นัวแซ่บ ผักหยังก็มีนี่
ใส่จันจ่อง
กันจันดิ
เออผู้ดีมื้ออื่นเป็นวันเสาร์เนาะ
จ้า
สิได้เฮ็ด
ผักกันจอนเนี่ยไม่มักจ้ะขมๆออกขมๆเล็กน้อยจ้ะเป็นตำหุ่งแซ่บๆ หืม
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ก็แซ่บปานนี้ล่ะ กินบ่คือกันเนาะรสบ่คือกันวะ
แม่ว่ามันจางไหมลูกมันจางแล้วก็มันเปรี้ยวแม่บ่มักจังซี่แหม
หืม
แม่ตำแม่ใส่ปลาแดกอีกจักทัพพีหนึงสิมัน มันสิแซ่บเลย
กินบ่คือกันจ้ะ หลายคนมามักมัก
เวลามักเปรี้ยวซื่อๆ
แซ่บจ้ะอืมโอเคอยู่
แม่ว่ามันเปรี้ยวแล้วก็จางแห้งแม่ว่า
เพราะว่ามันโอเคอยู่มันก็บ่คือกันเนาะอยู่มันรส อาจจะมักบ่คือกันจ้ะ อืม อืม
อันนี้แซ่บอยู่นี่
แซ่บแฮงจ้ะนี่
โอ้ใส่ว่าเผ็ดล่ะ
ก็บอกแล้วมันบ่เข้ากัน
อืมข้าวฮ้อนๆ
บ่ อืม
ต้มต้มเส้นมาทีนึงเลย
อืม เนาะ
นั่งแทะกระดูก
แซ่บบ่มีตีนไก่ยังเขาเห็นได้มีแม่
จะเฮ็ดขายเนาะหลวงจะเฮ็ดครบ
อืม
เนื้อเปื่อย
แค่กระดูกจานแล้วหมัก อืม แซ่บ
ฟังจับบ่
ไม่มากินโซ่
จับแล้วก็ว่าหือ
อาจจะเป็นเพราะน้องฟางอาจจะแบบว่าเออแซ่บนี่เนี่ยอืมนะ
ปรุงตั้งหากเล่นมึง โอ้แซ่บแบบนี้เหรอเฮ้ยนัวกระดอน
นัวเนาะ อืม อืม แซ่บแห้งจ้ะ
เผ็ดแห้งตลอด
อืมชอบ
กินแซ่บคัก
เที่ยงมามายิด เที่ยงอยู่
โอ้ย มันเดี๋ยวพามาคุณน้องฟังเว้ย อ๋อ
ยาลูกชิ้น น้องฟ้ามันผ่าส่วนตัวแล้ว
ใช้พามาฟังเลย อืม อืม ทั้งกินทั้งไห่เลย บ่รู้จะมากับลูกแล้ว
แต่มามีแบบครับพี่ไรเนาะ
จ้าแม่กินข้าวปุ้นกัน
ใช่ละไม่อยากพูดบอก
เออ
ไม่กินต้มเส้นก็ได้จ้ะ
จังบ่เคี่ยงกันกินข้าวปุ้นดีกว่า
อืมจากคำสุดท้าย
จ้าแม่เอาคำสุดท้ายจ้ะ
อืมคำสุดท้ายแล้ว อืม จ้าคลิปนี้พอสมควรละจ้าในขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
พ่อปากของพ่อได้มี จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า หวังว่าผู้ชมสิมักจ้า บ๊ายบาย